สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกันวันนี้ นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หน้างานบ้านอำปึน ตำบลตากูกอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับวันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายแล้วนะครับกับการเก็บงานในพื้นที่สิบไร่ตรงนี้นะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมหน้างานของเรา อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับ ก็ นะครับจะแบ่งเป็นสามส่วนเหมือนเดิมนะครับก็มีโคกมีหนองมีนานะครับตาม step เลยนะครับตาม step step โคกหนองนานะครับ วันนี้ก็จะทำการเก็บงานหลังคันนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็นะครับ วางท่อนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับวางท่อนะครับ แล้วสุดท้ายจริงๆก็ <laughs> ต้องรื้อต้องรื้อโยกย้ายแล้วนะครับ ก็นะครับ เสร็จจากจุดพื้นที่ตรงนี้นะครับน่าจะได้ย้ายพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับก็ ไปที่ ห้วยเสนงนะครับ บ้านเฉนียงนะครับบ้านเฉนียง ตำบลเฉนียงนะครับ แถวแถวห้วยเสนงนะครับใกล้ๆเมืองนะครับ นี่นะครับก็นะครับ ลูกค้าที่ ได้รอมา นานแล้วนะครับทาง ตำบลเฉนียงนะครับก็ นะครับประมาณวันอาทิตย์นะครับได้เจอกันนะครับ ก็ทำการย้ายหนึ่งวันนะครับน่าจะ วันจันทร์นะครับจะได้ลงงานนะครับ ก็อดใจรอนะครับ อดใจรอนิดหน่อยนะครับมาเก็บงานวันนี้นะครับก่อน นี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็นะครับจะมีน้ำซึมออกมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับจะขุดทำเป็นเขาเรียกว่า แก้มลิงนะครับที่กระเพาะนะครับกระเพาะเก็บน้ำนะครับจาก ร่องคันล้อมนั่นเองนะครับก็มีหลายจุดนะครับ มีหลายจุดหลาย ตรงที่ มุมโค้งนะครับเราก็จะทำเป็นแก้มลิงนะครับแล้วก็จุด ด้านโน้นนะครับ ก็จะเป็นแก้มลิงนะครับแล้วก็ มีการปรับไถให้ด้วยนะครับพร้อมที่จะหว่านข้าวได้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับทางเข้ามาจากด้านโน้นก็จะ ได้บรรยากาศกับต้นสะเดานะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นจอมปลวก นะครับเราก็ ไว้ซึ่ง เดิมๆนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ไป ไอ้นี่เขานะครับ เพราะว่าการขุด ของเรานะครับเน้นธรรมชาติเป็นหลักนะครับ มาเก็บงานหน่อยนะครับ นะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นทุ่งนาก็ทำการเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ให้เรียบร้อยดีนะครับให้ ดูสะอาดหูสะอาดตานั่นเองนะครับไม่ไว้ อิริเคขะนะครับก็ต้องการเก็บให้เสมอนะครับ สวย นะครับ นะครับมาดูด้านบ่อด้านนี้นะครับ บ่อรูปหัวใจนะครับคล้ายๆนะครับ คล้ายๆอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่ <laughs> นี่นะครับ รถไถก็นะครับจะเก็บรีดให้เสมอนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับเป็นโคก ทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็นะครับ เป็น ทำที่ปศุสัตว์นะครับ นะครับในบ่อก็จะเป็นการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะครับ ให้ชมนะครับก่อนที่เราอาจจะย้าย ได้ครับจาน สวัสดีครับจานสวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เสร็จไหมเนี่ย
วันนี้เรียบร้อยครับเสร็จแน่นอนครับวันนี้ เตรียมเบิกตังค์ได้เลยครับ
<laughs> พบกันที่ตำบลเฉนียงต่อนะครับ
ครับโอเคครับ
<laughs> พรุ่งนี้ นี่นะครับ ให้ ชมบ่อนะครับ เมื่อวานนะครับโชคดีมากนะครับฝนไม่ตกนะครับก็ วันนี้ก็แดดเป็นใจนะครับให้เราได้เก็บงานให้ งานออกมาดีนะครับ ไม่เหนียวไม่ชื้นไม่เปียกนะครับก็ รู้สึกว่า อากาศเป็นใจให้เรานะครับได้ทำงานให้ได้สะดวกนะครับ ตกวันก่อนพอ มีน้ำขังอยู่ในบ่อในร่องบ้างนะครับนู่นด้านโน้นนะครับ ก็จะ พอได้ เห็นน้ำบ้างนะครับ ก็มี ด้านนี้นะครับในร่องก็จะมีน้ำซึม ออกมาเล็กน้อยนะครับก็จะ น่าจะซึมมาเรื่อยๆนะครับดูจาก น้ำนะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ในร่องของเรา นะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราก็ ไม่ได้ขุดต่อเชื่อมนะครับเพราะว่าอยากให้ ล็อกน้ำอยู่ในร่องลักษณะแบบนี้เลยนะครับต้องรอให้น้ำเต็มบ่อถึงจะเสมอกันนะครับบางทีก็อาจจะไว้ทำสะพงสะพานนะครับในการข้าม ไปข้ามมาหรือว่าให้อาหารปลาตรงสะพานนะครับก็จะได้บรรยากาศ ตรงนี้นะครับ ความลึกของร่องนะครับอยู่ที่ สามเมตรนะครับบางจุดก็ถึงสี่เมตรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแต่ละจุดเราจะมีแก้มลิงนะครับเราก็จะขุดลึก นะครับจุดส่วนเว้าส่วนโค้งเราก็ลึกนะครับจุด ที่ ก็ สร้างระบบนิเวศเหมือนอย่างนี้นะครับ ก็ให้ ปลาเล็กปลาใหญ่ได้อยู่ร่วมกันได้นั่นเองนะครับมีเบอร์มีชั้นมีตะพักนะครับ ตอนนี้ก็ทำการปรับ แดดเริ่มออก จ้าแล้วนะครับตรงนี้ก็จะทำการรูดอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับดินเริ่มจะแห้งดีแล้วนะครับ ก็ ให้ชมแบบนี้นะครับจะได้มองเห็นใกล้ๆในการเก็บงานนะครับถ้าเราดูมุมสูงอาจจะ อาจจะเห็นว่ามุมสูงนะครับ มองมาจากไกลก็มันก็สวยอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามาดูใกล้ๆจริงๆนะครับในการเก็บงานจะดีกว่าหรือว่า ถ้าได้มาเห็นกับตาตัวเองด้วยก็ยิ่งดีนะครับได้ ได้เห็นกับ หูกับตาตัวเองเลยนะครับก็จะ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ไป เขาเรียกว่าดูงานนะครับดูงาน นะครับหลายๆพื้นที่นะครับจะได้ เห็นนะครับ ได้เปรียบเทียบนะครับนี้ผมก็เอาข้อมูลนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมก่อนที่จะตัดสินใจในการขุดนั่นเองนะครับก็ อยากให้เดินไปนะครับหรือว่าอยากให้ ไปชมก่อนนะครับพื้นที่จริงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจในการขุดนะครับ บางทีนะครับอาจเห็นแบบสวยนะครับก็จะ ไม่เห็นของจริงนะครับมันก็อาจจะไม่เหมือนกันเวลาขุดไปแล้วก็อาจจะ มีปัญหานะครับมีปัญหาตามหลังมานะครับ ว่าพอขุดไปแล้ว <laughs> ไม่เหมือนแบบเลยนะครับไม่ได้สวยอย่างที่วาดเลยนะครับ นี่แหละครับคือข้อ สำคัญนะครับการขุดกับ ปลายปากกานั้นมันต่างกันนะครับก็ เอา ข้อมูลนะครับมานำเสนอนะครับให้ เอฟ ซี นะครับได้ รู้นะครับได้ฟังนะครับได้เข้าใจนะครับต่อไปจะ ได้ ไปหาดูให้เห็นกับ ตาตัวเองนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำนะครับ <laughs> ก็จะนะครับจะได้สัมผัสไงจะได้สัมผัสจะได้เห็นได้รู้ นะครับก็ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ <laughs> ก็ นะครับผมเองก็ได้แต่นำเสนอนะครับ อะไรต่างๆนะครับพอที่จะ เข้าใจหรือว่าพอจะมีความรู้ได้บ้างนะครับก็เอามานำเสนอนะครับก็จะพยายามหาข้อมูลนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ได้ ได้ชมไปเรื่อยๆได้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมใน ช่องของเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดขอบคุณสวัสดีครับ